ฮะ อันนี้มันไม่ได้รวมในราคาสามสิบเก้าบาทเหรอ
สามสิบเก้าบาทเนี่ยคือข้าวกับแกง ถ้าจะสั่งอย่างอื่นเพิ่มเนี่ยก็ต้องคิดเงินเพิ่ม ของซื้อของขายเนี่ย มันให้กินกันฟรีๆไม่ได้หรอกนะ
พี่เราเดินซื้อของกันมาทั้งวันแล้วอะฉันเหนื่อยฉันหิวด้วยหาอะไรกินกันไหมอะ
ไปไปหาอะไรกินที่มันถูกๆและอร่อยอร่อย
พี่ดูร้านข้าวแกงนั่นดิเริ่มต้นที่สามสิบเก้าบาทเองอะ
เออไปงั้นร้านนี้ดีกว่า
ไปฉันหิวจะแย่แล้วไปเถอะ
พี่ก็หิวเหมือนกันแหละ ไป ขอวางด้วย แม่ค้า ข้าวแกงนี่จานละสามสิบเก้าบาทจริงไหมเนี่ย
ตามป้ายเลยจ้ะ ถ้าจะกินก็นั่งเลย
กินกันเถอะพี่ฉันหิวแล้ว
ไปนั่งก่อน เอานี่จานหนึ่ง แล้วก็นี่จานหนึ่ง สองจาน แล้วก็น้ำเปล่าสองขวด น้ำแข็งสองแก้ว
อ่ะ นั่งได้เลยจ้ะ รอน้ำแป๊บนึงจ้ะ
กิน หิวไม่ใช่เหรอ
ข้าวสองจานเจ็ดสิบแปดบาท น้ำสองขวดยี่สิบบาท น้ำแข็งสองแก้วสี่บาท ค่าบริการหกบาท รวมทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดบาทจ้ะ
ฮะ อันนี้มันไม่ได้รวมในราคาสามสิบเก้าบาทเหรอ
สามสิบเก้าบาทเนี่ยคือข้าวกับแกง ถ้าจะสั่งอย่างอื่นเพิ่มเนี่ยก็ต้องคิดเงินเพิ่ม ของซื้อของขายเนี่ย มันให้กินกันฟรีๆไม่ได้หรอกนะ
แบบนี้มันโกงกันนี่
ฉันไม่โกงเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ยะ ฉันไม่ได้ขอร้องให้เธอมานั่งกินที่ร้านฉันสักหน่อย
พอพอ ต่อไปเราไม่ต้องมานั่งกินอีกแล้วร้านเนี้ย
เออดี ไม่มาก็ไม่ต้องมา ลูกค้าฉันมีตั้งเยอะตั้งแยะ จ่ายเงินมาก่อน ไม่อ่านป้ายก่อนหรือไง
โหพี่ พี่ไปยอมมันได้ยังไงเนี่ยมันทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ
พี่น่ะเหรอไปยอมมัน พี่ไม่ได้ยอมมันนะ พี่อัดวิดีโอตั้งแต่แรกแล้ว
จริงเหรอพี่พี่อัดไว้ตั้งแต่ตอนที่เราเรียกเก็บเงินเลยเหรอ
ใช่ตั้งแต่ที่เราเริ่มกินกันนั่นแหละ พี่อัดไว้แล้วก็ส่งให้เพื่อนดู เพื่อนมันก็บอกว่าโดนร้านนี้เอาเปรียบเหมือนกัน แต่ไม่ยอมบอกลูกค้าตั้งแต่แรกอะ
โหถ้าอย่างนั้นเราก็เอาคลิปเนี้ย ไปโพสต์เตือนลูกค้าที่จะเข้ามากินร้านนี้ได้เลยสิ
ใช่ พี่จะให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่ร้านเนี้ย แต่พอเจ้าหน้าที่ไปนักข่าวก็ไปพอดี ต่อไปอ่ะร้านมันก็ขายไม่ได้
ดีดี
สามสิบเก้าบาท มาเลยจ้า
ป๊อป แม่ว่าแกทำอย่างเงี้ย ทำไม่ถูกนะแม่ไม่เห็นด้วย อีกอย่างมันก็ไม่ยั่งยืนเลย
โถแม่ทำแบบนี้สิดีลูกค้าอ่านไม่ดีเองอะแล้วอีกอย่างฉันก็ไม่ได้ไปหลอกใครนะป้ายมันก็เขียนอยู่ว่าเริ่มต้นสามสิบเก้าบาท ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ขาดทุนข้าวของก็ยิ่งแพงอยู่เราจะเอากำไรมาจากไหน
แล้วเนี่ยลูกค้าที่มักกินร้านแกน่ะ เขาเอาไปพูดกันทั่วเลยนะว่าร้านแกน่ะหลอกลวง
โถแม่ แม่เนี่ยเป็นคนดีจริงๆแม่รู้ไหมลูกค้าเนี่ยมีตั้งเยอะตั้งแยะที่ผ่านไปผ่านมาลูกค้าเก่าไม่มากินลูกค้าใหม่ก็มากินอยู่ดี
เออเออตามใจแกแล้วกันจะทำอะไรก็ทำฉันไม่ยุ่งแล้ว
มาจ้ามาจ้าสามสิบเก้าบาทเริ่มต้นสามสิบเก้าจ้า
ร้านนี้แหละครับ
ไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ ได้รับแจ้งให้มาตรวจสอบ ว่าร้านคุณเนี่ยเอาเปรียบผู้บริโภค
เออ ฉันไม่เอาเปรียบยังไงคะ ไม่มีหลักฐานอย่ามาใส่ร้ายกันนะ นี่คุณลูกค้าเมื่อวานนี่ นี่มาแกล้งฉันหรือเปล่า
อ่ะ นี่ ผมถ่ายคลิปไว้หมดแล้ว
นี่แกโพสต์ประจานฉันเหรอ
นี่คุณฟังผมนะ ผมอ่ะไม่ได้ประจานคุณ แต่ลูกค้าที่มากินร้านคุณน่ะ เขาประจานคุณ ผมแค่แจ้งเจ้าหน้าที่มาตักเตือนคุณแค่นั้น แล้วรู้ไหม อันนี้มันเป็นความผิดนะ
นี่ แล้วคุณก็เลิกหลอกลวงผู้บริโภคแบบนี้ได้แล้วนะ คุณต้องรู้สิครับ ว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันไม่ถูกต้อง ราคาก็แจ้งไม่ชัดเจน ทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะครับคุณ
อย่านะคะ อย่าแจ้งความฉันนะคือ ฉันรู้แล้วค่ะว่าฉันทำผิด เดี๋ยวต่อไปนี้ฉันจะปรับปรุงร้านให้ดีกว่านี้ฉันจะไม่หลอกใครค่ะ
ก็ได้ ถ้าคุณคิดจะปรับปรุงร้านของคุณ แบบที่คุณพูดเนี่ย ผมก็จะไม่เอาเรื่องคุณ
ดีแล้วครับ ถ้าคุณไม่ปรับเปลี่ยนราคาให้ถูกต้อง คงไม่มีใครเข้าร้านคุณหรอก ผิดก็ยอมรับผิด
ฉันขอโทษนะคะ ฉันก็ไม่นึกอะค่ะว่าคนจะรู้เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวฉันจะปรับปรุงตัวนะคะ ปรับปรุงร้านด้วย ฉันสำนึกผิดแล้วค่ะ